นี่ไงไก่ทอดลืออยู่นี่
ไก่ทอด
เหี้ยไก่เหี้ยไก่สไปซี่ดิเหี้ย
โอ้ยโอ้ยจ้าเลยโอ้ยโอ้ยเหี้ย
อุ้ยเหี้ยโถ
ใครเนี่ย
เหี้ยโจรดำเหี้ย
ใครเนี่ย
อ๋อเขาอยากกินไก่ทอด
ไอ้เหี้ย
เขาอยากกินไก่ทอดเลย
ไอพ่อมึงแดกคือไอสา
เราหรือต้องการอะไรนี่
อ่าอ่าอ่าเนี่ยไอ้นี่พ่อมึง นี่พ่อมึงอ่าอ่า
โอ้ยแต่พ่อมึงพี่ ต่อยกับกูดีกว่า
โอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจ โอ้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 
อ้าวเหี้ยปิว
อะไรเนี่ย
เหี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วแล้วมึงมองเหี้ยอะไร แล้วมึงมองเหี้ยอะไร
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นอ้ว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 นไม่เกี่ยวอ้วนไม่เกี่ยวอ้วนไม่เกี่ยว